สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็จะมาแนะนำตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับ ST10 นะฮะ ST10 ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับ ST10 Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะตัวนี้ท็อปสุดของร้านนะฮะตัวนี้ท็อปสุดใช้งานหนักได้สบายๆนะครับ ST10 หมายถึงตัวนี้ เป็นตัวท็อปสุดนะฮะเดี๋ยวเราจะรีวิวเคยรีวิวไปบ่อยแล้วนะครับตอนนี้หน้าตามันก็จะใหม่ล่าสุดนะครับ ST10 ด้านหลัง 8 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับแล้วก็ด้านหน้า 9 10 นะครับ แล้วก็มีหน้าจอนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายรายละเอียดหน้าจอแล้วเราอธิบายรูปร่างก่อนนะครับก็เป็นปลั๊กเนี่ยครับเป็น power plug อย่างดีนะครับนี่ครับ power plug อย่างดีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ 63 แอมป์นะฮะ63 แอมป์นี่อึดแน่นอนนะครับรองรับ power ใหญ่ๆได้เลยนะครับแล้วก็จะมี USB charger นะครับ USB charger นะครับ 5 โวลต์นะครับ 2 แอมป์นะตัวนี้ก็ชาร์จแบตได้เลยนะครับโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะครับคอมนะครับ iPad อะไรก็ชาร์จได้เลยนะครับเสียบไม่ต้อง ไปเล่นงานไม่ต้องเอา หัวเอาตัวผู้ไปนะครับเอาแต่สายมานะครับแล้วก็สวิตช์ตัวนี้จะคุมด้านหน้านะครับตัวนี้จะคุมด้านหน้านะครับสวิตช์ตัวนี้คุมด้านหน้าเบรกเกอร์นี่สับปุ๊บด้านหลังใช้งานได้เลย8ตัวนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้อีก1ตัวนะครับสวิตช์ตัวนี้คุมด้านหน้านะครับ9กับ10นะครับแล้วก็ ปลั๊กสายปลั๊กเรานี่ครับจะเป็น2คูณ3คูณ 2.5 นะครับเนี่ยเป็น power plug นะครับ power plug ก็อาจจะบางล็อตก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นบางล็อตนะครับ บางล็อตก็จะเป็นแบบนี้นะ3ขานะครับ3ไส้นะครับใครไม่ใช้ก็ต้องถอดออกนะครับประมาณนี้นะครับอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับอย่างดีนะครับ ตัวนี้ราคา 2,500 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ 2,500 รวมส่งเก็บปลายทางเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดหน้าจอนะครับเวลาเปิดไฟแล้วเป็นยังไงครับส่วนปลั๊กด้านหลังนี่แล้วแต่สีนะครับ แล้วแต่โรงงานจะผลิตมานะครับสีส้มสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าสวยน่าดูเดี๋ยวมาดูนะครับผมจะเปิดสวิตช์ก่อน ปึ๊บนะครับ เปิดไปครับ เปิดไปครับ นี่ครับมาแล้วครับ พอเปิดสวิตช์ครับจากหน้าจอดำๆจะเป็นสีฟ้านะครับไฟ on จะเป็นสีฟ้าส่วนตัวนี้นะพอเปิดเสร็จด้านหลังจะมีไฟนะครับเวลาพี่อยู่ในกล่อง rack เห็นไหมฮะพอพี่จะทำอะไรเกี่ยวกับการต่อสายด้านหลังนะครับเราจะมองไม่เห็นนะฮะ เราก็มาเปิดนะครับแต่รุ่นใหญ่เนี่ยจะมีนะครับนี่นะครับ พอสมมุติว่ามันอยู่ใน rack หรือว่าอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับเราจะมีไฟส่องสว่างนะครับอาจจะต่อสายผิดสายถูกจะมีไฟส่องสว่างให้นี่ครับหน้าจอนะความพิเศษของตัวนี้นะครับ หน้าจอบอก4อย่างนะครับนี่นะครับโวลต์นะครับตอนนี้ไฟอยู่231โวลต์นะครับตอนนี้วัตต์นะครับ นี่ครับวัตต์ก็คือกำลังที่มันจ่ายออกไปนะครับแล้วก็ AC นะครับ AC เป็นแอมป์นะฮะ นี่แล้วก็เป็นเฮิร์ตนะครับเป็นกิโลเฮิร์ตนะครับนี่ครับบอก4อย่างนะครับรับประกันนะครับบอก4อย่างนะครับไม่ได้หาง่ายๆนะครับบอก4อย่างนะครับพวกนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราจ่ายไฟออกไปนะครับแอมป์วัตต์เฮิร์ตเนี่ยครับเนี่ยไม่ได้จ่ายเนี่ยตอนนี้จ่ายแค่ว่ามันพ่วงกันเองนะมันก็แค่ประมาณ1วัตต์เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าเวลาผมต่อเปิดเครื่องเสียงนะครับวัตต์แอมป์มันจะวิ่งประมาณไหนนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ 2,500 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับนี่ครับเบอร์โทรนะครับ 0825406540 นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะเบอร์โทรเบอร์นี้นะฝากกดไลค์กดติดตาม channel ไว้เลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์กดกระดิ่งไว้เลยนะครับกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับเรามีราคาโปรโมชั่นอะไรนะครับเราจะมาลงนะครับตัวนี้ราคาหน้าร้านก็ 2,500 นะครับเรามาจัดโปรรวมส่งกันไปเลยนะครับ 2,500 บาทครับเบอร์โทรนะครับ 0825406540 จะ add ไลน์เบอร์นี้นะครับหรือว่าจะโทรเบอร์นี้นะครับจะทักเพจ Facebook ก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราลองมาเปิดแอมกันเดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องเสียงนะครับเนี่ยครับ แอมตอนนี้เครื่องเสียงต่ออยู่ที่ปลั๊กตัวแรกนะครับนี่นะครับแค่เราเปิดแอมนะครับวัตต์ก็ขึ้นแล้วครับเมื่อกี้มันแค่11เองใช่ไหมฮะอันนี้ขึ้นไป40กว่าวัตต์เพราะว่าหม้อแปลงของแอมนะครับก็ได้ดึงไฟไปแล้ว เป็น40กว่าวัตต์แล้วอันนี้ แอมยังไม่ค่อยขึ้นนะเพราะยังไม่ได้เร่งนะครับเฮิร์ตก็เริ่มวิ่งแล้วครับนี่ครับเฮิร์ตจะวิ่งตลอดเวลานะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดเพลงกันนะครับดูดิว่าเปิดเพลงแล้ว แอมมันจะวิ่งขนาดไหนนะฮะ เปิดเพลงซาไปเลยครับกินวัตต์เยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเพลงกันนะครับกับปลั๊ก 2,500 นะครับใช้ power หนักๆได้เลยนะครับ 3-4 พันได้เลยนะครับ2ตัว3ตัวนะครับรองรับได้เป็นหมื่นวัตต์นะฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเร่งนะฮะ เห็นไหมฮะจากไม่กี่วัตต์เนี่ยเห็นไหมฮะพอเราปิดนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณดูจุดให้ดีนะครับมันจะขึ้นไปนะครับอันนี้เหลือ44นะครับแค่เปิดเครื่องนะครับ44วัตต์นะฮะแล้วก็ดูแอมนะฮะ 0.2 แอมป์นะครับเดี๋ยวลองเราเปิดนะครับ ขึ้นไป600กว่าวัตต์ได้ไหมครับเพราะว่าเราใช้มันวัตต์เยอะนะครับดูจุดให้ดีนะครับดูจุดนะครับมันจะมีจุดนะเนี่ยเมื่อกี้มันไปจุดนี้เลยนะครับบ่งบอกว่าแอมเนี่ยครับทำงานไป600กว่าวัตต์นะครับ ใช่ครับแล้วก็เนี่ยแอมเมื่อกี้นี้ 0.2 เมื่อกี้3กว่านะครับก็เนี่ยครับเฮิร์ตก็จะวิ่งนะครับเฮิร์ตมันจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าวัดความกระแสนะ แล้วก็ไฟโวลต์นะครับก็อาจจะล่วงไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราดึงนะตอน power base ทำงานเติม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 อย่างเงี้ยครับก็จะดึงไปนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับpower plug ตัวนี้ท็อปสุดในร้านนะครับกับ ST10 นะฮะ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับราคา 2,500 นะครับพี่ๆท่านใดมีเครื่องเสียงนะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ต้องต่อปลั๊กเยอะๆนะครับตัวนี้แนะนำเลยครับ Cross Mix EQ Power นะครับเอามารวมกันที่เดียวนะครับแล้วเราได้ปลั๊กตัวเทพไปนะครับ63 แอมป์นะฮะเทพสุดเลยครับตอนนี้ของเรานะครับ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับติด rack ได้ทุกอย่างได้นะครับนี่นะครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์อีกหนึ่งครั้งครับ 0825406540 จุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับเราจะมีกี่รุ่น ปลั๊กเรารู้สึกว่าตอนนี้จะมี ST8 ST8 เล็กสุดนะครับ ก็ไปดูรีวิวเอานะครับ แล้วก็ ST12 อันนี้จะปลั๊กเยอะนะ แต่ว่าเบเกอร์ยังตัวเล็กอยู่นะ ST8 นี่ครับสต็อก ST10 สต็อก ST10 นี่สต็อก ST10 อันนี้สต็อก ST8 ST8 ต้องไปดูครับ เดี๋ยวมันมาล็อตใหม่ เดี๋ยวจะจัดโปรให้อีกรอบหนึ่งนะครับ โปร 999 นะครับ มันหมดโปรค่าส่งแล้วนะครับ ใครจะสั่ง ST8 นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับ พร้อม ST9 นะครับ ไม่เกิน 1 เดือน ไม่เกิน 2 อาทิตย์นี้ ST9 จะออกนะครับ เรามีตอนแรกเรามี 8 10 12 ใช่ไหมตอนนี้เรามี 8 แล้วจะมี 9 ครับ ST9 ของเราก็คือ จะเป็นตัว ST8 มีหน้าจอนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูลูกเล่นกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคา 2,500 รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ 0825406540 ก็ตามนั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวพอเราปิด power นะครับ จากตอนนี้มัน 44 วัตต์นะฮะ เดี๋ยวเราปิด power อันนี้ปิดไปละ ปิดแอมนะ แอมก็จะลงไปเหลือแค่1กว่านะครับ1กว่าคือไฟเลี้ยงไฟอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ กับปลั๊กไฟ 2005 STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ สนใจก็โทรมาแล้วก็ add ไลน์มาสั่ง หรือว่าจะแชทไปในเพจร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะ หรือจะโทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ 0825406540 วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์เพจนะครับ กดไลค์ช่อง Channel YouTube นะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ